คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะได้จัดเสวนาสร้างความรู้ความเข้าใจพลังงานไฟฟ้าภาคใต้ดึงภาคประชาชนภาคประชาสังคมค่ะร่วมแสดงความยินดีอย่างสร้างสรรค์
ค่ะ
วันนี้ที่หอประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมอ.หัดใหญ่ค่ะ คณะรักษาความสงบแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและฝ่ายปกครองได้จัดเวทีสร้างความรู้ความเข้าใจรับทราบความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่ สงขลา สุราษฎร์ธานีเพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดนะคะพร้อมได้เปิดเวทีรับทราบความคิดเห็นจากประชาชนเพื่อให้เกิดความปรองดองโดยจะนำความคิดเห็นของประชาชนจากเวทีต่างๆค่ะรวบรวมรายงานต่อหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติต่อไปด้านพลโทคุณวุฒิหมอแก้วแม่ทัพน้อยที่สี่ผู้แทนคณะรักษาความสงบแห่งชาติกล่าวว่าการจัดเวทีเสวนาในครั้งนี้นะคะก็เป็นการชี้แจงสถานการณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าภาคใต้ในความเป็นจริงโดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คนค่ะซึ่งมีฝ่ายปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงตรังสตูลยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะคะอีกทั้งนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านในแต่ละท้องที่ค่ะเพื่อนำความรู้ไปชี้แจงต่อให้กับประชาชนในพื้นที่กันด้วยซึ่งขณะนี้ค่ะบางพื้นที่ก็จะมีการรวมตัวของประชาชนในการรับฟังข้อมูลครั้งนี้ที่ศาลาประชาคมตามท้องที่ต่างๆกันอีกด้วยนะคะโดยการนำเสนอครั้งนี้ยังไม่ใช่ข้อสรุปที่คสช.แล้วก็รัฐบาลจะนำไปประกอบการตัดสินใจเรื่องโรงไฟฟ้าแต่ว่าจัดขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนค่ะได้รับทราบความคิดเห็นซึ่งกันและกันตามเจตนารมณ์ของพณท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการรับทราบความคิดเห็นของคนในพื้นที่เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะคะและขณะเดียวกันค่ะต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติอีกด้วยสำหรับกิจกรรมภาคเช้าค่ะก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลจากภาครัฐประกอบด้วยกระทรวงพลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนงานพลังงานค่ะนำเสนอสถานการณ์การใช้ในพื้นที่ภาคใต้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำเสนอทางเลือกที่เหมาะสมแล้วก็ความเป็นไปได้เกี่ยวกับการสร้างโรงไฟฟ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำเสนอผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและในส่วนของภาคบ่ายค่ะก็จะเป็นการนำเสนอความคิดเห็นจากผู้แทนในจังหวัดต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ค่ะของพลโทคุณวุฒิหมอแก้วแม่ทัพน้อยที่สี่ค่ะผู้แทนคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
ครับในวันนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับได้จัดเวทีกิจกรรม สร้างความรู้ความเข้าใจนะครับรับทราบ ความเห็น ในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้นะครับสำหรับเวทีที่จัดที่นี่สงขลาก็มีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหกจังหวัดนะครับผู้การตำรวจท่านผบมทบสี่สิบสองนะครับซึ่งได้ร่วมกับ ทุกภาคส่วนนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมเวทีในวันนี้นะครับโดยช่วงเช้านะก็จะมีการให้ความรู้นะให้กับประชาชน แล้วก็ ผู้ที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ เลือกนะครับ โดยเชิญ กำนันนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนนะของประชาชนเนี่ย ได้เข้ามารับฟัง นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานของภาคใต้คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่ รัฐบาลต้องการสะท้อนให้เห็นถึงว่าสถานการณ์ไฟฟ้าในขณะนี้ทางภาคใต้เนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มาฟังความเห็นของประชาชนว่า ประชาชนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเรามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่เราจะดำเนินการนะครับทั้งนี้ ผลสรุปเนี่ยนะในเชิงวิชาการเนี่ยสถาบันบัณฑิตบริหารศาสตร์เนี่ยจะเป็นผู้รวบรวมในเชิงวิชาการนะครับเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยได้ ตัดสินใจ นะฮะในสิ่งที่มีหลักการนะครับและมีความถูกต้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ตามอำเภอต่างๆก็ ขอได้นำความรู้ที่ท่านได้รับในวันนี้นะครับได้กระจายไปสู่ลูกบ้านทุกคนนะครับเพื่อให้ ประชาชนทุกคนเนี่ยได้รับทราบสถานการณ์ไปพร้อมๆกันในเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าในภาคใต้ครับ
ค่ะก็การจัดเสวนาในครั้งนี้นะคะ นอกจากสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนนะคะ รวมถึงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็เป็นการหาทางออกให้กับประชาชนค่ะ ได้รับผลกระทบจากพลังงานไฟฟ้าในภาคใต้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ